มาดู ประโยชน์และโทษของศีล หรือว่าอานิสงส์ <laughs> หรือว่าอาทินวะ อาทินวะอะไรอสัทธะของศีลเนี่ยประโยชน์และโทษของมันเป็นยังไงบ้างนะ ซึ่งมันก็เป็นในเรื่องของศีลพัตตปามาสถ้าหากว่าใครปฏิบัติธรรมเพื่อจะไปพ้นทุกข์แล้วก็จะต้องมาเข้าใจไอ้ศีลพัตตปามาสเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าการปฏิบัติศีล ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไป ก็เรียกว่าไปคิดเอาปรุงเอาว่ามันเป็นอย่างนั้นตามคำแปล สำนวนภาษาไทย ปาณาติปาตาเว้นจาก อะไรนะเว้นจากการระวังห้ามฆ่าสัตว์นะห้ามฆ่าสัตว์ก็โน่นไประวังมด ไประวังไม่ให้ยุงกัดโน่นนะ แต่ว่าพอนั่งเข้ามาสมาทานศีลเสร็จหันหน้าเข้าโน่นนะพูดเรื่องที่บ้านพูดเรื่องลูกสะใภ้ไม่ ทำงานไม่ดีลูกเขยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้